สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนมากินข้าวนำกันพี่น้องอ้นทอดปลาส้มพี่น้องเอ้ย ชูแม่กินแม่ยังข้าวอ่อนสมันเล็กอยู่เป็นกินก่อนพี่น้อง แล้วก็มีอันนี้แหละผักที่ลวกมื้อเช้านี่กินกับ ป่นกบเนาะพี่น้องมันเหลือเฮาก็มากินกับทอดปลาส้มเนาะพี่น้องเนาะแล้วมีแจ่วบองพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
ฮ้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนขนาด
อ๋อลม
ติบข้าวนี่ก็ว่าสิซื้อยังบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย ออกไปข้างนอกซื้อติบข้าวติบน้ำ กินลูก สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนมาไหมเฮ้ย
สวัสดีป้าลุง
เอาแม่แม่
มาปั่นกัน อืมกิน เห็นบ่
บายดีเด้อพี่น้องเด้อ ดังไม่อีกแล้ว เป็นหมูเท่าโตโต้ เท่าออโต้เท่าขี้ดื้อใหญ่ มาเห็นยังไงกับมือนี่ เป็นหมู่กัน
ลอกกลมนะพัดไม่ได้ออกมานำพี่น้องเอ้ย
ยินนมแม่
อยู่สวรรค์พวก
เบอร์ไปทวัน
หืม
เบอร์ไปทวันบอก
อยู่สวรรค์นะว่า
นอนเลยมันนอนเลยมันมันพักเลย ถ้าได้มันอยู่แล้วมันจะนอนมันนอนเลย นอนบนลง
เจ็บปากทั้งเทิงพี่น้องเอ้ย มันเปื่อยมันโพงห่อนใน
มันลงแล้ว
เจ็บปากเลยให้บเต้ไปซื้อยามาให้
เราไปนอนกันนะ ไปนอนก่อน
อืม
ดื้อนี่ไก่กะต้มบ่ไก่สองตัวนะ
อืม
เนาะอ้ายเนาะมันดื้อหลายคนแล้วนี่
ไม่เป็นไรเอาต้ม
มานอนผมนอนก่อนเด้อ
แซ่บผัก
ไปนอนก่อนเด้อ ไปนอนเลยนะ
ตอนมันทันลวกอะคิ้ว พอเขาลวกแล้วมันก็จะหอม แซ่บ เดี๋ยวมันป่งอีกขนาดเดี๋ยวอ้นจะพาไปเก็บพี่น้อง แซ่บ พอกินลูกกินซ่าๆลูก มะเขือ เผ็ดทอด เครื่องโชคใจ แต่ละมือปั้มกันเลยพี่น้อง
ลอง เอาไป
แยกออกกะ จะปนกัน กินให้มันเป็น ก้างอยู่บนหนึ่งส่วนหนึ่ง บ่แม่น
บ่
บ่แม่นก้างอยู่ส่วนหนึ่งแม่สอนน่ะ จะมาอยู่นำแม่ด้นล่ะ ยังบ่จื้ออยู่ เมียนห้องมันพี่น้องอะ หาน้องบอนน่ะ มานอนห้องหลุมนี่ล่ะ ฮู้มาดูบ่นอนใหม่ปัดใหม่ทูใหม่เฮ็ดใหม่ มึงจี้ไปนอนเสือจะปิ้งแล้ว นางใบบุญกับเท้าโซ่ค่ะตกเลยเลย ตกผัก ผักเสือสปริงค่ะ เพิ่นเอาเสื้อนะเข้าบัดเนี่ยเสือสปริงออกมาใส่ห้องนี่ แต่มันอยู่บนนอนน่ะเพิ่น เพิ่นมีห้องเป็นของตัวเองห้องส่วนตัวเพิ่นเนาะ เราก็นับมือนับใหญ่พี่น้องเอ้ย ฮอดเดือนเก้านี่ก็แปดปี เสื้อผ้าอ้นยังซักให้อยู่พุ่นละ เราใหญ่ได้สิบเอ็ดสิบสองสิบสามปีพุ่นละ จึงให้เพิ่นเฮียนสักเองแต่ก็สักบ่ได้สักมือหรอกพี่น้องสักตู้ โอ้ยแมงวันพี่น้องหลายแท้ๆ เจอบ้องเลย มาแม่หมู สุดแค่ ถือเหล้าแค้นผ่าให้เพิ่นแล้วก็ กระตาเครื่องพี่น้อง มี เอฟ ซี น้องพี่น้องเนาะ ฝากเงินให้น้องบอลประมาณสอง สองพันบาทนี่แหละ ให้อ้นนะ ซื้อเครื่องเล่นให้แน่ เดี๋ยวอ้นจะไปเบิ่งแชทพี่น้อง หลังจาก เอฟ ซี ฝากเงินมาให้ กะ พอดีน้องอะนะเบิ่งแม่สิจกให้บอกแม่ก็ได้ลูก บ่เฮ็ดแบบนี้ลูกเอ้ยบ่เฮ็ดแบบนี้เด้อลูกเด้อ โอ้ย บ่เอามือยืดผ่านแบบนี้เด้อลูกเด้อ เข้าหมดเลยจะไปซื้อติ๊บข้าวพี่น้องเอ้ยออกไปนี่ สิเด้งใส่ติ๊บข้าวเลยก่อนหมู่เลย เมื่อกี้นี่ก็จะไปซื้อติ๊บข้าวฮะ ซื้อเหล้าแขนผ้าซื้อกระตาซื้อ เอาโทรศัพท์มาชีดไปแป้งโทรศัพท์มาชีดกับเพ ก็เลย ลืมซะอาทิตย์เข่านะครับ
ก็แล้วอยากนำมันไปนำ
บอกไปแม่ อยู่เพื่อนเอาน้องแต่ไม่เท่า มันบอกครับ
ก็พอเขาก็ไปบอก
บอกไป เอาโศกใส่ไปพุ่นซอยล่าไม่เท่าแล้วเมื่อนี่บอก
โดย
น้ำไปแม่จงหายไป มันบอก อืมช่วงตอนค่ำหนึ่งจะนอน ย้อนก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้ก่อนก่อนใบบุญสิก่อนน้องนิดเนาะพี่น้องอ้นก็ขอโทษขออภัยเรื่องเกี่ยวกับเสื้อชื่อน้องนี่นะพี่น้องก็ลงเอิ้นพี่น้องเนาะเพราะว่าเปลี่ยนชื่อไปยังคือเอิ้นใบบุญอยู่พี่น้องคือบ่เอิ้นน้องนิดเนาะมันก็ลงพี่น้องเอ้ยมันลงมันอันนี้แหละก่อนสิเกิดเนาะพี่น้องก่อนสิเรื่องสิเกิดเรื่องน้องสิบ่สบายเพิ่นฝากมาก่อนหน้านั้นพี่น้องเอ้ยแต่อ้นก็ยังบ่ได้ซื้อหยังให้เพิ่นเงินที่อันเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะแต่อ้นก็สิไปซื้อให้เพิ่นเด้อเพิ่นเด้อเครื่องเล่นมี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นฝากมาตอนนั้นก็พร้อมซอแก้วแล้วก็ซื้อให้ก็ลิ้นลิ้นแล้วก็จักให้ใช้เพิ่นบ่ได้ละหำให้เลยอ้นน่ะจมอยู่พี่น้องเอ้ยให้หำให้ของตัวเองให้รักษาอ้นว่าพี่น้องเบิ่งเอานี่แหละลิ้นแล้วแล้วก็เอาเข้าเมียนห้องเก็บของก็มีอ้นว่าลิ้นแล้วแล้วทิ่มเลยบ่ได้อ้นบอกนะจักไปไสแล้วรถอันเคนรถอันน่ะเพิ่นน่ะซื้อให้ตอนนั้นก็ต้องรักษานี่บ่ลูกเพิ่นบ่เป็นคนแบบทำให้นะจักสิว่าใดนับแต่กางเกงในพี่น้องอ้นซื้อให้สี่ห้าห้าโตหกโตเห็นตัวเดียวเห็นใส่แต่ตัวเดียวพี่น้องถามว่าไปไสหมดจักบ่ฮู้เพิ่นตอบนั่นแหละพี่น้องอ้นเลยมีแต่พยายามแบบลำไรนำตลอดนำเมืองนอกจมตลอดพี่น้องเอ้ยเอ้าลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง